เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นนะคนมาอยู่ตลอดไม่ขาด่สายเลยนะแล้วก็จะเข้าไปหาพระอาจารย์ด้วยหรือใครบางคนก็จะเข้ามาไหว้ที่นี่ด้วยผมเห็นว่าก่อนมามีมีอยู่เคสเคสหนึ่งที่คุณไปทักเขาไว้อะคุณคุณไปทักคุณอีฟเขาอะ
ใช ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อันนั้นหนูทักไว้ตั้งนานแล้วพี่เจงแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ
ทักว่าอะไรอีฟไหนมานี่หน่อยเร็วอีฟมานี่หน่อยเร็วเขาไปทักว่าอะไรเขาไปทักคุณว่าอะไร
เขาบอกว่าเห็นย่าเกศ
เห็นยาเกต
ใช่
เหมือนกับเห็นย่าเกดอะเดินตามพี่อีฟเหมือนอยู่กับพี่อีฟอะ
อ๋อ
แล้วย่าเกดก็ดึงดึงว่าถ้าเกิดอยากเจริญขึ้นอยากดีขึ้นอยากไขปริศนาอะไรบางอย่างอะมาที่นี่สิให้มาหาย่าที่นี่สิ
อืมอืม อืมแล้วคุณมาคุณรู้สึกไง
ก็รู้สึกเหมือน เหมือนอบอุ่นนะคะ เหมือนได้กลับบ้านอะ
อืม ร้อนเปล่า
ไม่ค่ะคือคือมา
มันเป็นความรู้สึกจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน
ใช่
ก็
เหมือนที่คุณบอกคุณเหมือนอยากลงน้ำนะ
ใช่ก็ก็ใช่แล้วก็ที่หนูบอกพี่เจตอน
ค่ะ
อ่า
ก่อนถ่ายว่าหนูรู้สึกว่าพี่อีฟอะเป็นลูกสาวย่าซึ่งท่านก็แบบเมตตาแล้วก็ยังรักเมตตาเอ็นดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ปกติเคยมาที่นี่ไหมครับ
ไม่เคยรู้จักเลย ก็ที่ส้มเขาทักใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
เราก็ ก็ไม่เคยไหว้เลย
อืม
เราก็ลอง search หาข้อมูลดูว่าย่าเกศเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเป็นใครอะไรยังไงเนาะ
อืม
เราก็เลยอ่ะมาเจอที่วัดป่าปากโดมแห่งนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสมาเมื่อวันที่หนึ่งมกรา
อืม อืมฮึ
ก็ได้มาไหว้ท่านที่นี่แล้วก็ได้เจอกับพระอาจารย์ด้วย
อืมฮึ